Today Navi ดวงรายวัน ดวงวันนี้ ดวงวันพรุ่งนี้ สวัสดีวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้น สิบสาม ค่ำเดือน เก้า ปีฉลู สีประจำวัน ได้แก่ สีดำสีม่วงแก่ สีมงคลเสริมสุขภาพแข็งแรงความปลอดภัย ได้แก่ สีส้มสีแสด สีมงคลเสริมเกียรติยศชื่อเสียงอำนาจบารมีได้แก่ สีเทาสีม่วงอ่อน สีสิริมงคลเสริมสง่าราศีโชคลาภมีเสน่ห์ ได้แก่ สีฟ้าสีน้ำเงิน สีมงคลเสริมความมั่นคงเรื่องทรัพย์สินเงินทองได้แก่ สีแดง สีมงคลเสริมความขยันความรับผิดชอบความวิริยะอุตสาหะได้แก่ สีขาวสีเหลือง สีมงคลเสริมเรื่องการอุปการะผู้ใหญ่รักเมตตาอุปถัมภ์ได้แก่ สีชมพู สีอัปมงคลหรือสีที่ควรหลีกเลี่ยง ได้แก่ สีเขียว ทิศสิริมงคล ทิศเหนือ ทิศอัปมงคล ทิศใต้ เวลามงคลสำหรับทำกิจการใหม่ๆ ได้แก่ สิบนาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที สิบเอ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สิบสี่นาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบห้านาฬิกา และ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบแปดนาฬิกา เคล็ดลับมงคล ดวงดาวสำคัญวันนี้ มีดังนี้ วันนี้เป็นวันอุบาท เป็นวันไม่ดีไม่เป็นมงคล ตัดผมวันนี้จะมีชื่อเสียง ห้ามตัดเล็บหรือนุ่งผ้าใหม่วันนี้ ห้ามขึ้นบ้านใหม่วันนี้ คำแนะนำประจำวัน วันนี้เริ่มต้นวันด้วยเรื่องที่มีปัญหายุ่งยาก มีอุปสรรคมีศัตรู ติดขัดโน่นติดขัดนี่ ไม่คล่องตัวหรือราบรื่นเท่าใดนัก แต่ปัญหาหรือสิ่งเหล่านี้สามารถคลี่คลายได้ ด้วยความอดทนและความพยายาม ค่อยแก้ค่อยๆทำไป คุณเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์อยู่แล้ว วันนี้อาจต้องเกี่ยวข้องกับชายหนุ่มที่มีอายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี การเงิน มีความสามารถใช้เงินทำงานสร้างรายได้ให้กับตัวเอง แต่วันนี้ไม่ควรหลงเชื่อคำพูดที่อ่อนหวาน ที่จะชักชวนให้คุณลงทุนในธุรกิจหรือธุรกรรม เพราะมีความเสี่ยงที่จะถูกพวกมิจฉาชีพหลอกหรือถูกโกง วันนี้คุณต้องแบกรับปัญหาของสมาชิกในครอบครัวไว้ โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ในบ้าน สุขภาพ ระวังเรื่องการปวดเมื่อยกระดูกข้อ กล้ามเนื้ออักเสบ พยายามหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ต้องยืนหรือเดินเป็นเวลานาน ตัวเลขมงคลประจำวันนี้ คือ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขห้า และเลข ศูนย์ คติประจำวัน สิ่งร้ายๆจะมาพร้อมกับ สิ่งดีๆ เสมอ เคล็ดมงคลทำบุญเสริมดวงวันนี้ ควรทำทาน ถวายปัจจัยบำรุงกุฏิห้องน้ำพระสงฆ์ ทำบุญซื้อที่ดินถวายวัด ทำบุญสะเดาะเคราะห์บริจาคโรงศพ ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา ปล่อยโคกระบือ ทำบุญบริจาคโรงพยาบาลโรคจิต โรงพยาบาลโรคประสาท ควรไหว้พระประจำวัน ที่เป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาคือ พระพุทธรูปปางนาคปรก ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องอาจารย์เน NaviforSuccess ด้วยนะคะ